เดี๋ยวมือนี้พามาเบิ่งเครื่องอัดเฟืองซูมไลออนครับมือนี้ใส่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้าลากครับ จริงจอนเดียกับสี่สิบแรงลากได้ครับผมนี่ครับเครื่องอัดฟางซูมไลออนนะครับอ่าเป็นของจีนครับผมราคาถูกด้วยนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทครับในราคาเงินสดนะครับราคาพิเศษครับแต่ราคาเงินผ่อนก็ผ่อนได้ครับดาวก็เริ่มต้นอยู่ที่แสนห้าหมื่นบาทครับดาวต่ำสุดแสนห้าหมื่นบาทครับเบิ้งครับเบิ้งการอัดครับแนนทุกก้อนครับผมสวยงามทุกก้อนครับ
ตัดเดี๋ยวขึ้นตัดเดี๋ยวรู้มาแล้ว
ต่างวัด มาเบิ้งดู แปดสิบเซน อ๋อตั้งระยะแปดสิบเซนอ่าเมื่อกี้ตั้งระยะไว้แปดสิบเซนนะครับอ่า ตั้งระยะได้ตั้งแต่ สามสิบห้าจนถึงเมตรยี่ครับผมสามสิบห้าเซนจนถึงเมตรยี่โอ้โหตั้งหลายระยะครับ ขนาดก้อนอยู่ที่อ่าสามสิบหก สี่สิบหกนะครับอ่า มีเบื้องการทำงานครับของซุ่มไลออนครับ